สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูอันตาอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะก็คือการทำน้ำขิงนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำคล้องจองกันก่อนค่ะเด็กๆ คล้องจองนี้นะคะก็เป็นคำคล้องจองที่เกี่ยวกับผักสมุนไพรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ ฟังคุณครูก่อนเดี๋ยวเรามาอ่านตามค่ะ ซื้อซิจ้ะผักสดสะอาด นั่นผักกาด นั่นก็ขิง คะน้า ถั่วฝักยาว มะเขือยาว และแครอท เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ซื้อซิจ้ะผักสดสะอาด นั่นผักกาด แล้วก็ขิง คะน้า ถั่วฝักยาว มะเขือยาว และแครอทก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอถามว่า เด็กๆรู้จักพืชสมุนไพรไหมเอ่ย พืชสมุนไพรนะคะก็คือพืชสวนครัวที่เรานิยมปลูกไว้นะคะ รอบๆบ้านนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูค่ะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ มีขิง มีข่า มีพริก ทั้งหมดเป็นตัวอย่างของพืชสมุนไพรนะคะ เด็กๆทีนี้ให้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าบนโต๊ะคุณครู คุณครูนำพืชสมุนไพรอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าขิงนะคะ ขิงจะมีลักษณะเป็นแง่งขิงอย่างนี้นะคะขิงนะคะจะมีเนื้อข้างในจะเป็นสีขาวนะคะ ทีนี้ครูอยากให้เด็กๆลองดมดูสิคะกลิ่นของขิง เป็นยังไงคะเด็กๆเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะ มีความฉุน มีกลิ่นแรงนะคะ ซึ่งสรรพคุณของขิงนะคะก็จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ ช่วยให้เรื่องของแก้ท้องอืดนะคะ แก้หวัด แก้ไข้นะคะ แล้วก็ช่วยระบายด้วยนะคะ ต่อไปวัตถุดิบหลักชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นใบเตยค่ะ ใบเตยจะมีลักษณะเป็นใบเรียวอย่างนี้นะคะ เด็กๆลองฉีกใบเตยแล้วก็ลงมาดมดูสิคะ คุณสมบัติใบเตยนะคะ จะมีความหอมนะคะ เวลาเราเอาไปต้มกับน้ำนะคะ จะทำให้น้ำมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ มีความกลมกล่อมนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆรู้วัตถุดิบหลักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ จากที่เราต้มน้ำใกล้เดือดแล้วนะคะ สังเกตดูฟองข้างในค่ะ ถ้าน้ำเดือดนะคะ ก็จะมีฟองอากาศผุดๆขึ้นอย่างนี้เลยค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เรานำขิงที่เราหั่นไว้5แว่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไป ต้มอีกประมาณ 10 นาทีนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ไปทำน้ำสมุนไพรนะคะ น้ำขิงไปแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำขิงในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะสีที่ได้นะคะ จากเมื่อสักครู่นะคะ จากการที่เราไปต้มน้ำขิงนะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จะมีความขุ่นกว่าจากน้ำปกติทั่วไปนะคะ ให้สังเกตดูนะคะ ในแก้วใบที่1นะคะ จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านะคะที่ไม่ผสมอะไรเลย จะมีความใสนะคะ ใสกว่าน้ำขิงนั่นเองค่ะ สังเกตดูดีๆสิคะว่าแก้วใบไหนจะมีความใสกว่าคะเด็กๆ แก้วใบที่1นั่นเองค่ะ น้ำขิงของเรานะคะ น้ำที่ได้ก็จะมีความขุ่นกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนลองดมดูสิคะ กลิ่นที่ได้จะมีกลิ่นของอะไรคะเด็กๆ มีกลิ่นของสมุนไพรก็คือขิงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติที่ได้นะคะ ก็จะเป็นรสชาติของขิง แล้วก็ใบเตยนะคะ แล้วก็จะมีความหวานจากน้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของน้ำขิงนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ในเรื่องของแก้หวัดนั่นเองนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องของการแก้ท้องผูกท้องอืดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวกันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ